ถอดสูตรกลลวงธุรกิจขายตรงแชร์ลูกโซ่จากคดีดังในไทย พวกเขาใช้วิธีอะไรบ้างที่ทำให้ผู้เสียหายตกหลุมพรางแบบไม่ทันตั้งตัว ติดตามได้ใน NewsDigest วันนี้ค่ะ เชื่อว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่ค่ะ ถ้าหากว่าไม่ตกเป็นผู้เสียหายเอง ก็มีคนรอบตัวตกเป็นเหยื่อ หรือไม่ก็ต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับธุรกิจในลักษณะนี้มาบ้างกรณี The Icon นะคะไม่ใช่ครั้งแรกที่มาในลักษณะที่อาจจะเข้าข่ายคดีฉ้อโกงคล้ายกันนี้ ทั้งในรูปแบบของแชร์ลูกโซ่ หลอกลงทุน ออมเงินออมทองทิพย์หรือว่าขายแพ็กเกจทัวร์ปลอม ที่ต้องบอกว่าอาจจะเข้าข่ายนะคะ เพราะว่าขณะที่กำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ค่ะ ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหาแต่อย่างใดย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คดีแชร์แม่ชะม้อย ที่ถือว่าเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนในรูปแบบของแชร์ลูกโซ่ ยุคบุกเบิกของเมืองไทย นางชะม้อยค่ะ เธอใช้อุบายหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ ว่าถ้านำเงินมาลงทุนในธุรกิจค้าน้ำมันกับเธอ จะได้ผลตอบแทนในรูปแบบเงินปันผลในอัตรา หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนประกอบกับโปรไฟล์ของแม่ชะม้อยค่ะ ที่ตอนนั้นเนี่ยทำงานอยู่ที่การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ทั้งหมดนี้ทำให้ประชาชนหลงเชื่อได้ไม่ยาก สุดท้ายนะคะมีเหยื่อในคดีนี้กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ราย มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ สี่พัน ล้านบาทค่ะอีกคดีหนึ่งที่ดังมากๆเนี่ยก็คือมหากาพย์คดี forex3d ค่ะ เพราะว่าพัวพันกับบุคคลที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก โดยมีการเชิญชวนให้ประชาชนเข้ามาร่วมลงทุนซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศหรือว่า forex แล้วก็มีการเสนอผลตอบแทนสูงถึงอัตรา หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินผลกำไรที่ได้จากการเทรด forex แต่ว่าไม่ได้นำเงินไปลงทุนจริง สร้างความเสียหายเกือบ สองพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ หรือว่าอย่างคดีของเมพรีมายานะคะที่มีการโพสต์ในลักษณะเชิญชวน อ้างว่าลงทุนเพียงแค่ หกพัน บาท ใช้เวลาเพียงแค่ สาม เดือนได้เงินกลับมาถึง สิบห้า ล้านบาท พร้อมกับมีการโพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่ง คู่กับรถหรูในโชว์รูม แต่เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยกลับพบว่าไม่เป็นไปตามนั้นค่ะและล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับกรณีคดีของแม่ตั๊กที่หลอกขายทอง คดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก แล้วก็ยังดึงคนดังทั้งดาราอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมไลฟ์สดช่วยโฆษณาสินค้าด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าสังเกตดีๆนะคะก็จะเห็นว่าคดีเหล่านี้เนี่ยมักจะมี step ในการจูงใจให้เหยื่อหลงเชื่อเหมือนๆกันหนึ่งเลยก็คือจะต้องมี story พลิกชีวิตค่ะ จากเด็กบ้านจนมาสู่มหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอย่างกรณีของบอสพอล The TheiConGroup นะคะที่เล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยเติบโตมาจากชุมชนแออัด รวมถึงแม่ตั๊กหรือว่าเมพรีมายา ก็มี story คล้ายๆกันจากลูกชาวสวนสู่ ซี อี โอ สาวค่ะ ต่อมานะคะก็คือการเอาภาพความสำเร็จเนี่ยมาให้เราเห็นค่ะ มีการเอาภาพผลตอบแทนมาล่อตาล่อใจ มีการโพสต์ภาพบ้าน ภาพรถ ภาพเงินเป็นปึกๆ ใช้เสื้อผ้าแบรนด์เนม กินหรูอยู่สบายไปเที่ยวทริปต่างประเทศอย่างกรณีของเมพรีมายาที่ได้บอกไปนะคะว่ากรณีนี้เนี่ยมีการอ้างว่าถ้าหากว่าลงทุนเพียงแค่ หกพัน บาท ใช้เวลาเพียงแค่ สาม เดือน ได้เงินกลับมาถึง สิบห้า ล้านบาทค่ะ สาม คือจะต้องมีโค้ดคำพูดชวนฝันค่ะ อย่างกรณีของ The TheiConGroup ที่บอสพอลเนี่ยเขาจะมีวลีเด็ดติดปากนั่นก็คือขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย หรืออย่างที่อื่นๆนะคะที่จะมีบอกว่างานสบายไม่ต้องทำเยอะแต่ได้มาก หรือว่าจะมีจับมือทำรวยทันทีแน่นอนค่ะว่ามนุษย์เราทุกคนนะคะก็ล้วนมีกิเลสตัณหา ความโลภความอยากได้อยากมี เมื่อมีคนมาบอกว่ามีทางลัดที่จะทำให้เราเนี่ยร่ำรวยมีกินมีใช้ชีวิตจะดีแบบเขานะ ก็ยากที่จะห้ามใจ แล้วก็กลายเป็นจุดอ่อนให้มิจฉาชีพเนี่ยใช้ลวงให้เราหลงกลได้ค่ะ สี่นะคะ สเต็ปต่อมาก็คือจะเอาดาราอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าบางคดีนะคะก็จะใช้คนที่มีหน้าที่การงานที่น่าเชื่อถือด้วย ยิ่งทำให้ผู้เสียหายเนี่ยคิดว่าเขาเป็นดารา เป็นคนดังมีหน้าที่การงานที่ดี มีเงินใช้มีพร้อมหมดแล้ว เขาคงไม่เอาชื่อเสียงมาเสี่ยง หรือว่าเขาเนี่ยคงไม่หลอกเราหรอกแต่เห็นได้ชัดจากทั้งคดี The Icon คดี forex3d คดีของแม่ตั๊กนะคะที่บ่งบอกว่ามุกนี้เนี่ยถูกใช้มาซ้ำๆเรื่อยมาค่ะ ห้า นอกจากที่จะโชว์ภาพความสำเร็จแล้วนะคะก็ยังโชว์ภาพความดีด้วย อย่างกรณีของบอสพอหรือว่าแม่ตั๊กเองค่ะ ที่มักจะชอบโพสต์ภาพตระเวนไปทำบุญ ก็เลยยิ่งทำให้ผู้เสียหายเนี่ยปักใจเชื่อนะคะว่าเขาเนี่ยไม่มีทางโดนหลอกแน่นอนค่ะ รวยทางลัดเนี่ยไม่มีในโลกนะคะ ถ้าหากว่ามีใครมาบอกว่ามีทางลัดที่จะทำให้เรารวย แล้วก็มาตาม ห้า สเต็ปนี้ ให้คิดเอาไว้เลยค่ะว่านั่นอาจเข้าข่ายหลอกไปลงทุน ที่สำคัญอย่างกรณีของ The Icon หัวใจความสำเร็จของทางธุรกิจขายสินค้าเนี่ยก็คือสินค้าหรือว่า Product คนทั่วไปจะต้องรู้จักหรือว่าอยากได้สินค้านี้ ไม่ใช่รู้จักเพียงแค่พรีเซนเตอร์ค่ะทั้งนี้ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้มีการเปิด สาม ช่องทางรับแจ้งความอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ที่เป็นผู้เสียหายในคดีหลอกลวงขายทองรูปพรรณของแม่ตั๊ก และกรณีการขายตรงของบริษัท The TheiConGroup โดยสามารถติดต่อนำหลักฐานเข้าแจ้งความได้ สาม ช่องทางดังนี้ค่ะ คือหนึ่งเลยก็คือเดินทางไปแจ้งความด้วยตัวเอง ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ชั้นสอง อาคารประชาอารักษ์ตึกกองปราบ เปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หรืออีก สอง ช่องทางนะคะก็คือไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือว่าจะแจ้งความผ่านทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม NewsDigest นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ